สวัสดีครับนักเรียนนะครับเรามาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับของสายชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ใน หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเรา เรียนเรื่องที่1ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับได้เรียนรู้ว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้น่าจะมีอะไรอยู่บ้างนะครับที่นักเรียน ได้เคยใช้ได้เคยสัมผัสมาใช่ไหมครับ และครูก็ได้ฝากงานไว้นะครับ ให้นักเรียนทยอยทำนะครับทยอยทำ วันนี้เราก็มากลับมาพบกันในเรื่องที่2นะครับเรื่องที่2เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับแต่ก่อนที่เราจะมาเรียนต่อกันนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณครูได้ฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละอุปกรณ์มีประโยชน์อย่างไรใช่ไหมครับ ครูก็คิดว่านักเรียนคงมีคำตอบอยู่ในใจบ้างแล้วนะครับเพราะว่า ทุกคนหรือหลายๆคนนะครับก็ได้ใช้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาแล้วทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดยังนึกไม่ออกนะครับก็ ลองไปคิดดูนะครับสิ่งที่เราใช้เราสัมผัสใช้ในการเรียนใช้ในการเล่นเกมนะครับหรือ ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกสบายต่างๆนะครับโดยผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียน เอาหนังสือเรียนนะครับแล้วเปิดหนังสือเรียนนะครับในหน้าที่ 47 นะครับ 47 เรื่องคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์นะครับเราใช้คอมพิวเตอร์สำหรับสร้างเอกสาร เอกสารคืออะไรเอ่ยเอกสารก็เช่น หนังสือเรียนที่นักเรียนได้เรียน หรือ แผ่นพับหรือใบงานต่างๆนะครับเหล่านั้นเรียกว่าเอกสารนั่นเองต่อมาค้นหาข้อมูล ค้นหาข้อมูลคืออะไรนะครับสิ่งที่นักเรียนสนใจหรือต้องการรู้นะครับเช่น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับบางที่เนี่ยเราไม่เคยไปเลยนะครับ สมมุติว่า ประเทศญี่ปุ่น นะครับไม่เคยไปประเทศญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ว่า ลักษณะของเมืองเขาหรืออาหารเป็นอย่างไรเราก็สามารถไปสืบค้นไปดู ไปค้นหาข้อมูลเหล่านี้มาได้โดยผ่าน เว็บ Google นะครับใช้สำหรับค้นหาข้อมูลนั่นเองต่อมาวาดภาพ นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่ช่วยนักเรียน สร้างสรรค์ผลงานนะครับเกี่ยวกับรูปภาพ ได้อย่างสวยงามเลยมีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวก เยอะแยะให้กับนักเรียนมากมายเลย ต่อมาศึกษาบทเรียนนะครับศึกษาบทเรียนก็คืออย่างตอนนี้ใน สถานการณ์โควิดใช่ไหมครับนักเรียนทุกคนเนี่ยไม่สามารถมาเรียนหนังสือได้ที่โรงเรียนปกติใช่ไหมครับ คุณครูต่างๆ คุณครูทุกคนก็ส่ง บทเรียนส่งคลิปส่งใบงานให้กับนักเรียน นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับศึกษาบทเรียนนะครับ และอื่นๆยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับคอมพิวเตอร์ก็มี การพัฒนาและผลิตออกมาหลายรุ่นซึ่งอาจมีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับบางคนอาจจะ แท็บเล็ตก็เป็นคอมพิวเตอร์ในรูปแบบหนึ่งหรือ คอมพิวเตอร์ใช้สำหรับตั้งโต๊ะนะครับที่นักเรียนเห็นรูปด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือ PC นั่นเองนะครับ หรือโทรศัพท์ นะครับโทรศัพท์ก็เป็นคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจมีลักษณะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับสไลด์ถัดไป นะครับสไลด์ถัดไป อันนี้ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักว่า รูปด้านข้างตรงนี้เนี่ยว่ามีอะไรอยู่บ้าง นะครับว่ามีอะไรอยู่บ้าง ให้นักเรียน ลองช่วย บอกชื่ออุปกรณ์ที่รู้จักในภาพ ก่อนที่จะเริ่มเรียนในสไลด์ถัดไปนะครับ ว่ามีใครรู้จักอุปกรณ์ในภาพชนิดใดบ้างเอ่ย ครูให้ เวลานักเรียน2 นาที มีใครทายถูกบ้างไหมเอ่ย ถ้าเกิดใครรู้จักมากกว่าหนึ่ง ปรบมือให้เลยครับ ต่อมาสไลด์ถัดไปนะครับสไลด์ถัดไปก็จะอยู่ในหนังสือที่ หน้า47เหมือนเดิมนะครับหน้า47เหมือนเดิมเลย เรามาดู หนึ่งตัวเครื่องนะครับอยู่หมายเลขหนึ่งในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับให้ดูตรงหมายเลขหนึ่งตรงกรอบข้อความสีส้มนะครับตัวเครื่องก็คือ เป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานทั้งหมดของคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าคอมพิวเตอร์จะแสดงผลต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผ่านออกมาหน้าจอเนี่ยต้องผ่านตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์อันต่อมานะครับ คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดอยู่หมายเลข 5 ในหนังสือเรียนใช่ไหมครับตรงกรอบข้อความสีฟ้านะครับคีย์บอร์ดเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พิมพ์ตัวอักษรตัวเลขหรือเครื่องหมายต่างๆนั่นเองนะครับ คุณครูเคยให้นักเรียนได้ฝึกพิมพ์ใช่ไหมครับในโปรแกรมไทปิงเนี่ย ในตรงนั้นก็จะมีตัวอักษรใช่ไหมครับมีข้อความต่างๆมีตัวเลขนั่นเอง อุปกรณ์ ชิ้นถัดไปนะครับเมาส์นะครับเมาส์ไม่ใช่ปากนะครับในที่นี้นะครับ เมาส์ของนักเรียนอยู่หมายเลข 4นะครับตรงกรอบข้อความสีฟ้าด้านล่างเมาส์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลิก เพื่อเลือกสิ่งที่ต้องการได้เช่น เปิดอินเทอร์เน็ต ปิดเครื่องนะครับหรือทำงานต่างๆในโปรแกรมของเรานั่นเองนะครับ อุปกรณ์อันถัดไป นะครับลำโพงนะครับลำโพงอยู่หมายเลข 3นะครับลำโพงก็เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงการ์ตูนนะครับที่ คอมพิวเตอร์ที่เราเปิดที่มีเสียงนะครับผ่านอุปกรณ์ ตัวนี้ได้หรือลำโพงนั่นเอง อุปกรณ์อันถัดไป นะครับ จอภาพนะครับจอภาพของนักเรียนอยู่หมายเลข2ตรงกรอบข้อความสีม่วงนะครับจอภาพเป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆนะครับผ่านออกมาหน้าจอเลยนะครับโดยข้อมูลเหล่านั้นผ่านจากตัวเครื่องนะครับแสดงผล ออกผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ต่อมาให้นักเรียน เปิดหนังสือเรียนนะครับไปในหน้าที่ 48 นะครับ 49 แล้ว 50 นะครับ 48 49 50 วันนี้ครูก็ฝากงานอีกแล้วนะครับ แต่ก็ทยอยทำนะครับครูเข้าใจว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับนักเรียนทุกคนมีงานเยอะนะครับรวมถึง ผู้ปกครองก็ต้องทำงานด้วยนะครับ เรามาดูในหน้าที่ 48 ก่อนนะครับ 48 คือหน้าที่ครูเอาเมาส์ชี้ต่อไปนี้นะครับ ในกิจกรรมที่ 2 นะครับคอมพิวเตอร์ข้อที่ 1 นักเรียนสังเกตภาพแล้วนำคำที่กำหนด เติมลงในช่องว่างนะครับเติมลงในช่องว่าง เรามาดู กรอบข้อความที่ 1 สีเขียวคือ ตัวเครื่องนะครับต่อมากรอบข้อความอันที่ 2 สีม่วงนะครับคีย์บอร์ด กรอบข้อความอันที่ 3 สีฟ้าเมาส์นะครับกรอบข้อความอันที่ 4 สีส้มลำโพง กรอบข้อความอันที่ 5 สีเขียว จอภาพนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีรูปทั้ง 5 รูปมาให้เลยนะครับที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับว่าอุปกรณ์แต่ละชนิดมีชื่อว่าอะไรนะครับถ้านักเรียน จำไม่ได้ที่คุณครูบอกนะครับนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นั่นเองนะครับ แล้วคำตอบก็จะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนนะครับก็เอาคำตอบเหล่านี้มาใส่ให้ตรงกับอุปกรณ์ตามรูปภาพนะครับ ต่อไป หน้าที่ 49 นะครับในหน้าที่ 49 ข้อที่ 2 นะครับ นักเรียนวาดภาพอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ตนเองสนใจ ลงในกรอบสี่เหลี่ยม จากนั้น ตอบคำถาม นะครับในคำถามก็คือ ข้อที่ 1 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นี้คือเนี่ยมันชื่อว่าอะไรครับ ที่เราชอบใช่ไหมครับต่อมา ทำหน้าที่อะไร ใช่ไหมครับ เนี่ยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหล่านี้นักเรียนชอบอันไหน นะครับเลือกมาเพียงหนึ่งนะครับแล้วนำมาวาดให้สวยงามเลยนะครับแล้วก็ตอบคำถามว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราเลือกมานี้คืออะไรชื่อว่าอะไร และมันทำหน้าที่อะไร อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดจำไม่ได้ ย้อน คลิปกลับไปนะครับ นักเรียนก็จะสามารถทำงานได้ อย่างไม่ยากเย็นใช่ไหมครับ และก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับอีกหน้าหนึ่งค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำถ้าเกิดจำไม่ได้ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับอีกหน้าหนึ่งก็คือในหน้าที่50นะครับข้อที่3นะครับนักเรียนโยงเส้นจับคู่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และหน้าที่ของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้สัมพันธ์กันนะครับให้สัมพันธ์กัน รูปที่1คืออะไรเอ่ยคืออะไร จอภาพใช่ไหมครับรูปที่2คืออะไรเอ่ย เมาส์ รูปที่3เครื่องนะครับ นะ คือตัวเครื่องนะครับหรือ เรียกว่าเคสนั่นเอง อันนี้คืออะไรเอ่ย คีย์บอร์ดนะครับอันสุดท้ายลำโพงนะครับลำโพง ต่อมาตรงกรอบข้อความสีฟ้านะครับ ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยข้อความนี้คือควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆอุปกรณ์อะไรเอ่ยที่ ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆได้ นะครับ นักเรียนโยงเส้นมาเลย ไปหาจุดสี่เหลี่ยม รูปภาพที่นักเรียนคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ต่อมาตรงกรอบสีชมพู นะครับคลิกเพื่อ เลือกสิ่งที่เราต้องการเช่นเปิด อินเทอร์เน็ต นะครับหรือเปิดงานของคุณครู ตอนนี้นะครับใช้อุปกรณ์อะไรเอ่ยนะครับ ไม่น่ายากใช่ไหมเอ่ย ข้อถัดไป ตรงกรอบ ข้อความสีเขียวนะครับแสดงข้อมูลต่างๆที่เป็นภาพและตัวอักษร เช่น เราตอนนี้เราดูคลิปวิดีโอของครูอยู่ใช่ไหมครับ เราจะทำใบงาน หรือเมื่อทำเสร็จแล้วผ่อนคลายเปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อพักผ่อนเช่นเล่นเกมดูการ์ตูนใช่ไหมครับอันไหนแสดงภาพและตัวอักษรเอ่ยให้เรามองเห็นนั่นเองนะครับ ต่อไป กรอบข้อความสีฟ้าใช้สำหรับแสดงเสียงนะครับแสดงเสียง เมื่อเราดูการ์ตูนเราได้ยินเสียงใช่ไหมครับ อุปกรณ์ตัวไหนเอ่ยที่ช่วยแสดงเสียง โอ้ไม่น่ายากเลยใช่ไหมครับเด็กๆต่อไป นะครับ รับข้อมูลตัวเลขตัวอักษรด้วยการ พิมพ์เข้าไป เวลาที่นักเรียนฝึกพิมพ์กับโปรแกรมไทปิงใช่ไหมครับผ่านอุปกรณ์ตัวไหนเอ่ย ไม่น่ายากใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ มี เพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ครูขอฝากคำถามนะครับที่ เราจะต้องเรียนในสัปดาห์หน้าก็คือเรื่องซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือ โปรแกรมนั่นเองนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าโปรแกรมนั่นเองนะครับ คำถามของคุณครูก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อะไรบ้าง นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์มีประโยชน์อะไรบ้าง ที่นักเรียนได้ใช้ในคอมพิวเตอร์ครับ ไม่ว่าจะ YouTube นะครับ หรือพิมพ์งานเช่นโปรแกรมไทปิงที่คุณครูส่งไปให้ใช่ไหมครับ อันนั้นคือโปรแกรมครับ หรืออะไรอีกนะ เช่นเวลา เราจะพ่อแม่บางคนเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมครับ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเลยแต่ก็เห็นหน้ากันได้โดยผ่าน โปรแกรม หรือซอฟต์แวร์หนึ่ง ที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวๆคืออะไรเอ่ย โปรแกรม LINE ใช่ไหมครับ โปรแกรมเหล่านี้คอมพิวเตอร์เนี่ย มีประโยชน์อะไรบ้าง ที่นักเรียนเคยใช้นะครับเคยใช้แล้วก็เคย สัมผัสมานะครับมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับคุณครูอยากให้นักเรียน ฝึกคิดนะครับฝึกคิดทดลองคิดนะครับ นักเรียนทุกคนจะได้ทำได้นะครับถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยเรื่องใดนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ พิมพ์คำถามของเรานะครับของเรา ลงใน ด้านล่างคอมเมนต์อยู่ใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปตอบคำถามให้นะครับ ฝาก ผู้ปกครองนะครับถ้าเกิดมีเวลานะครับ ช่วยถ่ายรูปขณะเรียนนะครับส่งให้คุณครูประจำชั้นในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ